มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ
ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับน้องไรอัล กาจบัณฑิตที่งานร้องเพลงที่กิ่งกาชาดอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ พบกับบรรยากาศร้องเสียงสดและคุยกับคุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนครับที่น่ารักด้านหน้าเวทีครับ คลิปนี้ครับน้องไรอัลนะครับร้องลิเกเสียงไพเราะเพราะพริ้งมากเลยครับ ชื่นชมคลิปครับ
อันนี้วันนี้นะครับ ขอบคุณครับกำลังจะขอเพลงพอดีพอ นะ อ่ามาเซ็นใช่ไหมฮะ ผิดฟัง อะไรนะฮะ แจ็คกิม แจ็คกิมมันคือจิ้งจก ได้แล้ว แจ็คกิม แจ็คเกี้ยมอ่ะเกี้ยมก็เกี้ยม ไม่เถียงแล้ว อย่าไปเถียงคนเมา ไม่เมาไหม เมายา เมายาแก้บวม และแก้เสียบ แจ็คเกี้ยมมันคือจิ้งจกส่วนตัวตัวคือตุ๊กแก แม่กินไหมเนี่ยสรุปกินใช่ไหม นั่นแหละจะขาบวมอีกพวกเนี้ย มา แจ็คกิมมันคือจิ้งจกส่วนตรงๆเต้นยังไงเหรอแม่ท่า ไม่มีท่า เต้นอายเขา คือตุ๊กแก นั่นแหละแม่ เต้นน่ารักรักเผื่อเลือกโอ้โหขอเพลงเก่ามาก เธอรักเพื่อเลือกแล้วเธอเสือกสายไล่ส่ง อะไรนะ เปรียบปานเหมือนคนบุรี พอได้สูบแล้วทิ้งทิ้งไม่ใยดี จำไม่ได้แล้วฮะไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ร้องลืมไปละ ผู้หญิงหน้าเงิน ร้องไงนะแม่ลืมไปละชื่นใจไม่จ้างบอกเขาว่าจะมาขอ เดินเนื้อเดินหัวรอ และนอผู้หญิงหน้าเงิน ยอมตายพร้อมตาล รอรักริมทะเลแม้เราจะขอเพลงแล้วก็พูดเรื่องชื่อเพลงผิดๆถูกๆมา ร้องอะไรให้แม่ฟังได้ไหมฮะแม่เดี๋ยวนะอะไรนะ กระท่อมสาวเบิร์นมาแล้วอ่าเมื่อกี้ยังไม่ร้องเลยแม่นึงนะ ใช่ใช่ไงใช่ใช่ รอรักริมทะเล ร้องไงนะแม่ลืมไปแล้วฟ้าคลึ้มตั้งคลาว จ้าสีเทามองคลึ้ม ลมฟ้ากระหึ่มยอดไม้แบ่งด้วยแรงลม ใต้เงาโศกมาอีกแล้ว กระท่อมสาวเบิร์นยังไม่ร้องเลยแม่ กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้า แล้วรักบอยบินดูสิ้นแวว รักลาจากแล้วไม่มา ใจ ใต้เงาโศกเธอคือดวงใจ ครับครับใต้เงาโศก ใต้เงาโศก ใต้เงาโศกเดี๋ยวนึกเนื้อกันลืมเนื้อ ไม่ค่อยได้ร้องจ้าแม่ร้องไงนะแม่ใต้เงาโศก จำไม่ได้เหมือนกันนั่นนะสิจำแต่ชื่อเพลงใช่ไหมใต้เงาโศกทำไมลืมใต้เงาโศกไม่ได้ปะ พี่คิดถึงเธอ เหมือนใจจะขาดอนาจใจนัก พิษแห่งความรักบีบคั้นดวงใจ ครับผม อารักเก่าครับเดี๋ยวของของมาเธอคือดวงใจโลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งกาเชิญให้มารวมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณนะความบังเอิญที่แนะนำเธอสู่ใจ อย่าบอกรักเธอด้วย แม่เมาด้วยอีกคนแล้ว อย่าบอกรักเธอ มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว ยังยังไม่จบแม่ อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว เป้งเป้งอ่ะ จ้า อะไรนะ จดหมายแม่หายไปแล้วไง ไม่ยอม ไม่ยอมก็อดเขาบอก เขียนมาตั้งไกลหนูว่าพูดง่ายกว่าตอนนี้ถ้าพูดได้ชื่อเพลงแล้ว รักแท้นั่นคือหลอกลวงถ้าแมวแล้วเราจุบมัดจำ เอาจุบมัดจำนะ จุบเอาไงจุบมัดจำไม่จุบไม่หวาน เราร้องไปเถอะแม่ ร้องไปเถอะอยากร้อง ต่างวิงวอนอ้อนรัก รักแสนหวานฉ่ำให้จูบมัดจำตลอดโอเคได้ไหมนะ อ่ะไม่เอาแล้วร้านเก่าข้างกองฟางมาเถอะสักที ฮะมะม่วงเหรอครับเนี่ยไม่ใช่โกโก้ โกโก้นึกว่ามะม่วง โกโก้ไง โกโก้เพื่อนในดูนี่ อ่ะ กินเม็ดกินเม็ดได้ด้วยครับเม็ดมังคุด เอาเป็นมังคุดหรือว่าเป็นโกโก้เลยเนี่ย อ๋อเม็ดเหมือนมังคุดได้ได้ได้ครับจะลองดูนะฮะ อ่ะฝากเก็บหน่อยครับแม่ฝากเก็บหน่อยครับแม่ อ๋อแม่เขาบอกว่าซื้อมาเพราะว่าบำรุงสมอง ดีดีดีครับแต่น่าจะบำรุงไม่ได้หนูไม่ค่อยมี
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศอันแสนอบอุ่นอบอุ่นละมุนใจมากเลยครับที่ น้องไรอันนะครับร้องเสียงสดนะครับอือได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งมากเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับการร้องแบบลิเกนะครับอือลูกเอื้อนนะครับลูกเอ่ยนะครับสุดยอดไพเราะมากเลยครับ และก็ได้พูดคุยกับคุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับได้อย่างน่ารักมากมายเลยครับ น้องไรอันร้องได้ไพเราะเพราะพริ้งมากเลยครับหากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ